กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงการก่อจลาจลที่กระบี่นะครับเกิดอะไรขึ้นที่เรือนจำกระบี่นะ โดยในเนื้อข่าวนะครับก็จะบอกว่านะครับนะ เรือนจำกระบี่เนี่ยมีนักโทษที่ติดเชื้อโควิดประมาณสามร้อยคนนะครับนะแล้วทีนี้นะครับนะมีนักโทษที่อาศัยอยู่ในเรือนจำนี้นะครับนะถูกคุมขังอยู่เนี่ยประมาณ สองพัน คนนะครับ แล้วนะครับนักโทษที่อยู่ภายในเรือนจำเนี่ยเกิดความไม่พอใจนะครับนะที่นะครับระบบการจัดการของเรือนจำเนี่ยไม่ดีพอนะครับไม่สามารถแยกนักโทษนะครับที่ติดโควิดเนี่ยออกจากนักโทษปกติได้นะครับนะดังนั้นนะครับเขามองว่ามันสุ่มเสี่ยงนะครับที่จะทำให้นะครับโรคโควิดเนี่ยระบาดทั่วเรือนจำนะถ้าเรามองกันนะครับในสภาพความเป็นจริงผมบอกเลยนะครับถ้าปล่อยไว้สักอีกสองอาทิตย์นะครับติดทั้งเรือนจำแน่นอนนะครับด้วยที่เรือนจำเนี่ยมันเป็นระบบปิดนะครับนะการที่มีโควิดติดนะครับแล้วเราไม่สามารถแยกนักโทษนะครับออกจากเรือนจำนั้นได้นะครับเรือนจำกระบี่เนี่ยเป็นเรือนจำขนาดเล็กนะครับนะพื้นที่ไม่มากนะครับอยู่ในชุมชนด้วยนะครับ ทีนี้นักโทษมันแออัดนะครับ สองพัน กว่าคนนะครับนะแล้วไปอยู่รวมกับนักโทษที่ป่วยเป็นโควิดนะผมบอกเลยนะครับโอกาสที่จะติดทั้งเรือนจำเนี่ยมีสูงนะครับ นักโทษที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็เกิดภาวะเครียดถามว่าทำไมมันถึงเกิดภาวะเครียดผมต้องบอกแบบนี้นะครับมันสืบเนื่องว่านะครับคนที่อยู่ภายในเรือนจำเนี่ยนะครับระบบสาธารณสุขเนี่ยมันไม่ได้ดีเหมือนข้างนอกนะครับอยู่ข้างนอกเนี่ยเราเป็นโควิดปุ๊บนะครับเราไปโรงพยาบาลสนามนะมีแพทย์มีพยาบาลคอยตรวจเช้าเย็นมีอาหารให้กินนะมีระบบคัดกรองนะครับมีชุดตรวจนั่นนี่นู่นนะครับแต่คนที่อยู่ในเรือนจำนะครับแพทย์พยาบาลก็ไม่พออยู่แล้วนะครับโดยปกติ แถมเป็นโควิด สองถึงสามร้อย คนนะครับคนที่เป็นโควิดนะต้องตรวจเช็คอาการอยู่สม่ำเสมอดังนั้นแพทย์พยาบาลไม่พอเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอนะครับคนที่เหลือนะครับก็เกิดภาวะเครียดนะเครียดสะสมนะครับกูจะติดหรือเปล่าว่ามันจะมาติดกูหรือเปล่าว่ากูจะเป็นหรือเปล่าว่ากูจะเอายาที่ไหนรักษานะกูจะกินยาอะไรถึงจะหายนะครับมันมีความเครียดตรงนี้นะครับนะมันก็เลยกลายเป็นการก่อจลาจลเกิดขึ้นนะทีนี้นะครับถ้าเราพูดถึงการก่อจลาจลโดยทั่วๆไปนะครับนะของคนที่ก่อจลาจลในเรือนจำนะครับส่วนมากนะครับเป็นการเรียกร้องสิทธิประโยชน์ให้กับนักโทษโดยส่วนใหญ่ไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับเวลามีการก่อจลาจลส่วนมากนะครับเขาจะใช้วิธีการก่อจลาจลเพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิ์ให้กับนักโทษที่อยู่ภายในเรือนจำนะบางเรือนจำน้ำไม่ไหลตอนกลางคืนบางเรือนจำอาหารไม่พอกิน นะบางเรือนจำนะครับเจ้าหน้าที่กดขี่ข่มเหงนักโทษนะบางเรือนจำนะครับจ่ายยอดงานเยอะๆนักโทษทำงานไม่ไหวถูกทำร้ายทุบตีลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นที่มาของการก่อจลาจลนะถ้าบอกว่าก่อจลาจลเพื่อหาทางหลบหนีก่อจลาจลเพื่อนะครับแหกหักลักษณะแบบนี้ผมบอกเลยนะครับมันเป็นการกล่าวอ้างของเจ้าหน้าที่ฝ่ายเดียวเท่านั้นเพื่อหาเหตุผลนะครับโยนความผิดให้กับนักโทษเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่มีการก่อจลาจลในเรือนจำนะครับเรือนจำจะถูกปิดตายแล้วลายล้อมด้วยเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารฝ่ายปกครองนะครับที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยจะมาปิดล้อมเรือนจำนะครับการก่อจลาจลนะครับไม่มีทางหลบหนีได้ผมบอกเลยนะครับส่วนมากนักโทษที่แหกหักหลบหนีนะครับนะไม่ก่อจลาจลครับเขาจะใช้วิธีการแอบลักลอบนะครับหลบหนีนะโดยวิธีการต่างๆแต่เมื่อไหร่ที่มีการก่อจลาจลปุ๊บนะครับสปอตไลท์จะถูกส่องไปที่เรือนจำนะครับทุกหน่วยงานนะครับสื่อทุกแขนงนะครับจะมุ่งนะครับไปที่เรือนจำนะดังนั้นถ้าบอกว่าก่อจลาจลเพื่อหลบหนีนะครับเหมือนคำกล่าวอ้างของเจ้าหน้าที่บางส่วนของเรือนจำกระบี่บอกว่านะครับนักโทษที่เป็นแกนนำก่อจลาจลเพื่อหาช่องทางหลบหนีผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ นะทันทีที่นะครับเรือนนอนถูกจุดไฟขึ้นนะครับนะ ไม่มีทางที่จะหลบหนีออกจากเรือนจำได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่ปิดล้อมทุกด้านนะครับมันไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่เรือนจำนะครับตำรวจทหารก็มาเสริมนะครับนะดังนั้นนะครับการก่อจลาจลส่วนมากนะครับเป็นการเรียกร้องสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับนักโทษนะเหมือนการก่อจลาจลที่เรือนจำกระบี่เขาก็เรียกร้องนะครับให้เอานักโทษนะครับที่ติดโควิดเนี่ยออกจากเรือนจำนะครับไปรักษาที่อื่นนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขากลัวติดนักโทษส่วนใหญ่นะทีนี้นะครับบทสรุปคนที่เป็นแกนนำเนี่ยไม่ว่าการก่อจลาจลจะสำเร็จหรือไม่นะครับจะถูกย้ายถูกลงโทษนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขามองว่านะครับมีอิทธิพลต่อนักโทษนะสามารถเป็นแกนนำนะครับนะชักจูงนะครับนักโทษนะหรือว่านะครับพูดโน้มน้าวให้นักโทษเชื่อฟังได้นะครับมันเป็นภัยต่อเจ้าหน้าที่นะมันเป็นภัยต่อเรือนจำเขามักจะคิดแบบนั้นนะครับแล้วเขาก็จะย้ายแกนนำนะครับหรือไม่ก็ลงโทษแกนนำนะครับจับย้ายแดนจับขึ้นซอยนะหรือหนักสุดก็คือนะครับจับย้ายเรือนจำนะถูกตั้งข้อหานะถูกดำเนินคดีนะลักษณะก็จะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ในมุมมองหรือว่าในสายตาของนักโทษนะครับเวลามีการก่อจลาจลนะครับแกนนำมักจะถูกมองว่าเป็นฮีโร่นะเพราะอะไรครับเพราะคนเหล่านี้นะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเรือนจำ ทำให้นักโทษที่อยู่ภายในเรือนจำเนี่ยนะครับได้รับผลประโยชน์นะอย่างเช่นนะครับอาหารไม่พอกินนะครับเขาจุดไฟเผาเรือนนอนเขาจุดไฟเผากองงานนะครับนะเจ้าหน้าที่นะครับก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับทำอาหารให้เพียงพอนะครับสื่อก็จะออกนะครับนักข่าวก็จะไปถามนะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่ในกรมราชทัณฑ์ก็จะตั้งคำถามว่าทำไมนักโทษก่อจลาจลนะภายในเรือนจำก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้นนะครับนักโทษส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่าแกนนำเนี่ยเป็นเหมือนฮีโร่เป็นเหมือนคนที่ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่แกนนำนะครับในสายตาเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเป็นตัวร้ายนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคนที่เป็นแกนนำเนี่ยส่วนมากนะครับก็จะไม่ได้อยู่ชื่นชมผลงานที่ตัวเองผลักดันจนสำเร็จนะจะถูกย้ายแดนถูกย้ายเรือนจำไปนะแต่ชื่อเขานะครับจะถูกกล่าวขาน ในนะครับสังคมคนคุกหรือว่าในเรือนจำนั้นๆนะครับอีกนานแสนนานนะครับนี่ก็คือนะครับเรื่องราวของการก่อจลาจลนะที่ผมนำมาเล่าให้ฟังส่วนมากมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก่อจลาจลเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเรือนจำทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ว่าอยากให้คนคุกเนี่ยมีชีวิตที่ดีเหมือนข้างนอกนะครับต้องเท่าเทียมกับคนข้างนอกไม่ใช่นะครับแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับมันกดดันเขาเกินไปนะครับนะมันบีบคั้นเขาเกินไปนะอย่างเช่นเป็นโควิดอย่างเงี้ยไม่จับแยกนะครับโอกาสที่จะติดทั้งเรือนจำเนี่ยมันมีสูงอยู่แล้วนะครับด้วยเป็นพื้นที่ปิดนะแล้วเวลาติดนะครับระบบสาธารณสุขระบบนะครับการรักษาเนี่ยมันไม่ดีพอนะครับโอกาสที่เขาจะเสียชีวิตโอกาสที่เขาจะป่วยหนักเนี่ยมันมีค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นคนที่อยู่ในเรือนจำมันเครียดนะครับนะด้วยภาวะต่างๆนะครับการก่อจลาจลก็เลยเกิดขึ้นนะ นี่ก็คือเรื่องราวของการก่อจลาจลที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม